สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดแผนที่สภาพอากาศสัปดาห์หน้าหลายพื้นที่ร้อนจัดฤดูร้อนกำลังใกล้เข้ามาแต่หลายคนก็รู้สึกได้ถึงความร้อนที่เพิ่มขึ้นแล้วโดยช่วงปลายฤดูหนาวแบบนี้อากาศจะค่อนข้างแปรปรวนสัปดาห์หน้าอาจจะมีฝนตกได้บางพื้นที่โดยกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าปีนี้จะร้อนกว่าปีก่อนประมาณ 1.2 องศาเซลเซียสบางพื้นที่อาจจะอุณหภูมิสูงถึง 44.5 องศา โดย 5 จังหวัดที่ร้อนจัดที่สุดได้แก่ แม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก และอุดรธานี ล่าสุดเพจพยากรณ์อากาศประเทศไทยได้เปิดเผยภาพวิเคราะห์สภาพอากาศระหว่างวันที่ 19-25 กุมภาพันธ์นี้ โดยเป็นสภาพอากาศในช่วงเวลา 13 นาฬิกาของแต่ละวัน โดยพบว่ากราฟแสดงสภาพอากาศนั้นอยู่ในโซนสีแดงไปจนถึงดำ ซึ่งหมายถึงสภาพอากาศร้อนจัดทั้งนี้ในช่วงอากาศร้อนจัดการดูแลสุขภาพควรหลีกเลี่ยงการทำงานกลางแดดและดื่มน้ำให้เพียงพอขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ